สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่4สนามครับเป็นสนามอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเขาก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลยแต่ว่าทีนี้เรามีกิจกรรมพิเศษครับใครสามารถเล่นชนะ 1-1 ได้จะได้รับรางวัล100 บาททันทีเดี๋ยวเราไปหาก่อนว่าใครจะมาเป็นคนแข่งคนแรกของเรานะนี่ไงเนี่ยน้องเขากำลังวอร์มเลยน้องเลยสองนี่แต่งตัวชุดมาเต็มเปิดของเราคนแรกเดี๋ยวอันนี้ออกไปก่อนน้องปทุมเทพชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อหยางครับผม
ชื่ออย่างอะไรนะ ไม่สนเรามาแล้วมาขนาดนี้แล้วสัมภาษณ์ขนาดนี้แล้ว
ดึงเข้าเลย
ดึงเข้าเลยนี่คือน้องแคนนะครับเป็นศิษย์พี่ตุลนะครับของคนที่เคยสอนบาสนักบาสภูทร
คลิปนี้ก็จะมาสอนน้องๆมือใหม่นะครับผม
เอาละครับกติกาของเราก็คือเล่นให้ได้5ลูกก่อนถ้ายิง3แต้มเท่ากับ2ลูกถ้ายิง2แต้มเท่ากับ1ลูกนะครับก็ 1-1 ใครชนะก็ได้รางวัลไปเลยโอเคไหม
ครับผม
โอเคครับไปเริ่มเลยเอาครับแคนจะเป็นคนเริ่มก่อนครับนะจังหวะนี้ครับ แจ๊บหลอกเคาะซ้ายไปครับข้ามลูกนี้ ลงไปแล้วครับ1ลูกครับตัวใหญ่กว่าครับหยางครับพยายามใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าตอนนี้ไปไม่ได้ครับต้องหมุนยิงแล้วลูกนี้ยิงสั้นเกินไปครับหายแล้วก็ปล่อยลูกนี้ 2-0 ครับ ยิงไกลครับลูกนี้หวังเอา2คะแนนไม่ได้ อ๋อหลอกเคาะยังได้อยู่ยังมีสิทธิ์อยู่ครับแล้วก็ยิงเร็วลูกนี้ลงด้วยครับโอ้ย อัดหน้าไปครับแค่ตัวเล็กกว่าไหวไหมขึ้นลูกนี้ไม่เข้าแบนเลยยังมีโอกาสอยู่ครับหยาง ไปครับ ตอนนี้อากาศดีซะเหลือเกินครับนึกว่าเล่นอยู่ไมอามี่แต่ไมอามี่อะไรอยู่แถบอีสานแล้วขึ้นมาลูกนี้ใช้ท่าเดิมแล้วไม่ลงครับเอาครับ hesitation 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 ข้ามไปได้ไหมขึ้นลูกนี้2คะแนนลงไปครับป้องกันได้ไหม ป้องกันผ่อนลงครับแต่ว่าก็ยังไม่ลงเหมือนเดิมครับลูกนี้สำคัญครับจะเกมเลยหรือเปล่าหลอกซ้ายอินเอาแล้วโอ้โหมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ลงด้วยครับ ได้100 บาทแรกไปครับสำหรับผู้ชนะของเราเป็นแชมป์ไปครับแล้วก็ชนะก็เนี่ยครับเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับครับไปหาผู้ท้าชิงคนต่อมาครับผู้ท้าชิงคนที่2ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยว่าใส่เสื้อชุดอีกด้วยชื่ออะไรครับ
ชื่อช็อปครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นเนี่ยแหละครับ
โอเคมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจครับ
โอเคครับไปเจอกันปล่อยยิงฉุบใครจะได้เปิดก่อน โอเคเป็นน้องท็อปได้เปิดก่อนครับ เคาะข้ามได้ไหมยังไปขอหมุนหมุนตัวหนึ่งทีแต่แม่ยังปล่อยสั้นไปอยู่ครับเอาครับมาโอกาสของแคน หันมาได้ไหมโอ้โห จับก้อนแล้วข้ามมาเลย ว้าว ตอนนี้โอกาสของท็อปครับ ท็อปจะได้ไหมอุ้ยโอกาสความเร็วกระชากข้ามแล้วก็ลงไปครับเสมอกัน1-1ตอนนี้ครับดูครับมีโอกาสมองขาโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นการอ่านเท้าหน้าใช่ไหม เอาไม่มีความรู้นี่เคาะ ข้ามไหมยังไปไม่ได้ครับแคนรออยู่แล้วลูกนี้ยิง2คะแนนไม่ลงครับแรงเกินไปหลอกยิงครับหลอกเอาตัดสินใจยิงเองเลยแล้วลูกหูลงด้วยครับลูกนี้ต่อปากสไตล์กินต้มยำแล้วลูกนี้หมุน ปล่อยซ้ายไม่ลงครับปล่อยแรงเกินไป มีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่โดนแซะหนึ่งทียังได้อยู่ครับยังมีสยายยิ้มที่หน้าแล้ว ลงไปครับโอ้โห เอาครับแชมป์2สมัยครับตอนนี้ได้ไปแล้ว200 บาท
ปกติตอนกลางวันทำงานอะไร
ทำงานผมขับแก๊ปครับ
ขับแก๊ปแล้วแอบไปซ้อมหรือเปล่าวะทำไมมันแม่นจัง
ไม่มี
มาไปหาผู้ท้าชิงคนต่อไป
นี่เดิน
ไหนนี่ฝั่งนี้เขาสนใจนี่มาแล้วนี่เสยผมมาด้วยนี่เสยผมมาด้วยมา เดี๋ยวมาเป่ายิงฉุบกันครับระหว่างน้องเจมส์กับเพชรนะครับใครชนะได้เปิดก่อนโอเคเป็นน้องเพชรได้เปิดก่อนครับอันนี้เป็นบาสตัวใหญ่ครับเมื่อกี้บาสตัวเล็ก นี่ยิงลงแล้วทำหน้านิ่งด้วย <laughs> ครับยังมีโอกาสได้บุกต่อครับบุกต่อโอ้คนนี้ขอดีคนนี้ขอดีเฮ้ยอุ้ย hesitation ข้ามเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วนี่ตัวใหญ่กว่าครับแต่อยากใช้ความผิวอุ้ยโอ้โหโดนตัดครับเอาครับได้บุกเลยนะครับสำหรับเพชรครับเพชรครับมาครับยังไม่ไปยังไม่ไปโอ้โหหมุนหายแล้วมองหน้าหนึ่งทีลงด้วยครับโอ้โหเอาแล้วครับจะใช้ความใหญ่ไหมใช้ความใหญ่แล้วครับตอนนี้ใช้ความใหญ่แล้วครับแล้วขึ้นมาโอ้ยปล่อยซ้ายเบิร์นแรงตัวเองครับเลี้ยงบาสหลุดยังได้ต่ออยู่ครับบอลยังไม่ออกบอลยังไม่ออกจะได้ไหมพยายามชนพยายามหมุนหายโดนบล็อกครับโอ้โหเอาครับ ขอแจ๊บหนึ่งทีไปได้ไหมหมุนแล้วยิงลงอีกแล้วครับโอ้โห 4-1 ครับตอนนี้ครับนักรักบี้ของเราจะเริ่มเปลี่ยนทักษะเริ่มเปลี่ยนทักษะมาแล้วมาแล้วหมุนขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเขารอดูอยู่ครับ หมุนหมุนขึ้นโดนบล็อกเหมือนกันครับเอาครับต้องคิดนิดนึงครับเพราะว่าจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเจมเบอร์3แล้วข้ามลูกนี้ปล่อยซ้ายท่าเดิมแต่ได้ผลครับ รอดูจังหวะอยู่ครับ hesitate แล้ว side step ยิงลูกนี้ลงไปครับเอาครับโอ้โหแล้วก็เป็นแชมป์เลยครับน้องเพชรครับเดี๋ยวผู้ท้าชิงคนต่อไปครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
หลอดดูดครับ
โอ้โหชื่อปล่อยฉุบก่อนครับ ใครจะได้เปิดก่อน โอเคเป็นเพชรที่ได้เปิดก่อนครับเอาครับ เพชรพยายามหาช่องครับ หมุนไปไหมยังไม่หมุนครับพยายามจะ spin พยายามจะ spin แล้วโดนเบียดลูกนี้ยิงไม่ลงเลยครับขอหนึ่งครั้งแล้วลองยิงไกลลูกนี้ลงไปครับกลางห่วงเลยครับขอบอลแล้วครับ เลือกที่จะข้ามซ้ายแล้ว side step ยิงลูกนี้ลงครับเอาครับดูเหมือนจะวัดใจ3แต้มเอาโหปล่อยครับปล่อย ยิบ นี่ครับเอาใหม่ครับเพชรครับหลอกไปขวาแล้วขึ้นซ้ายแต่แรงหมดครับ เพราะตอนนี้แต้มเขาตามอยู่เอาครับมี hesitation หนึ่งทีแล้วขึ้นเรื่องวันนี้โอ้โห เอาครับ เอาครับเคาะ เอาครับเคาะ แล้วขึ้น แล้วก็นี่ครับพยายามโอ้โหจะกระชากจะกระชากแต่ยังไม่ไปครับกระชากไม่ได้แล้วหยุดขึ้นได้แล้วครับโอ้โหแล้วเป็นแชมป์ของเราในครั้งนี้ครับผมได้ไป100 บาท
ชื่ออาร์มครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
19 ปีครับ
19 ปี
ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ๊บอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ19ครับ
โอ้ยอายุเท่ากันเลยโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยโอเคเอามาเป่ายิงฉุบกันครับ โอเคเป็นอาร์มจะได้เปิดก่อนนะครับ ไปครับอาร์ม เคาะขึ้นยิงระยะกลางลงไปครับลูกแรกเอาครับ หมุนไป โอ้ยหลอกข้ามสวยครับแล้วก็ลงไปครับตีเสมอ1เท่าครับไม่รู้ไม่กล้าเข้าหรือเก็บแรงไว้ก่อนครับ เอาลองยิงครับจังหวะนี้แล้วลงด้วยครับ แจ็คโอ้ข้ามลูกนี้สวยครับชิงจังหวะได้ดีครับตอนนี้ครับแจ็คครับ เอาหูหลอกออกมาแล้วข้ามยังไงดีครับเคาะข้ามไปซ้ายหมุนพลิก จังหวะ2แล้วลงด้วยครับเอาครับขึ้นนำ4-2แล้วครับตอนนี้ครับ เหนื่อยไม่มากแต่ความเครียดเยอะกว่าแล้วเกือบเอาครับเหนื่อยเหมือนกันครับแจ็ค ได้ไหม เคาะมาขวาแล้วขึ้นสุดท้ายได้จนได้ครับเอาครับเป็นแชมป์เลยครับ เอาครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ ญี่ปุ่นครับ
อ๋อชื่อปุ่นเป็นน้องแจ็คกับน้องปุ่นครับเป่ายิงฉุบกันใครจะได้เปิดก่อน โอเคแจ็คถ้าเกิดชนะเกมนี้จะได้เป็น200นะกำลังเหนื่อยอยู่ครับแล้วข้ามอู้อาศัยความเร็วกว่าแล้วหูยเคาะมาซ้ายแล้ววางลูกที่โดนบล็อกครับขึ้นมา โดน3แต้มไปอีกครับแจ็คทำหน้านิ่งเหมือนเป็นเรื่องปกติคุณเอาไงดีอุ้ยยังได้อยู่ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ขึ้นมาอุ้ยอุ้ย2คะแนนนะได้ครับเป็น2-1แจ็คดูสีหน้าแจ็คมั่นใจครับมียิ้มเสยะดูถูกคู่ต่อสู้เล็กน้อยแล้วขึ้นมาลูกนี้โอ้หลอกดิมเช็คไปเรื่อยๆแล้วขึ้น ไม่ลงครับข้างหลังเขียนว่าโอดินเทพสงคราม อ๋อเทพสงกรานต์โอดินเป็นเทพสงกรานต์เอ้ยแล้วขึ้นมาโอ้ได้ด้วยครับสมแล้วครับที่เขาเป็นเทพสงกรานต์ ถึงแม้ว่าจะโควิดแต่ยังเล่นสงกรานต์ได้2-2จังหวะนี้แล้วข้าม 3-2ขอโอกาสจะตีเสมอได้ไหม ตีเสมอได้ครับ3เท่าแล้วครับตอนนี้ครับขอ ข้ามมาหมุนแล้วขึ้น2คะแนนลงไปครับเอาครับ4-3ครับจะได้ไหมจะวัดใจเลยหรือเปล่า3คะแนน ไปครับ ไปครับ ได้ไหมได้ไหมเคาะข้ามมาปุ๊บ ลงครับเรียบร้อยครับแจ็คกลายเป็นแชมป์2สมัยไปได้ครับ ครับนี่คือแชมป์3คนของเรานะตอนนี้ครับแล้วเราจะให้เป่ายิงฉุบโอน้อยออกใครออกคนนั้นก็ได้ไปพักรอ
สวย
โอเค เป็นน้องแจ็คนะครับไปรอที่สายล่างนะน้องหลอดดูดนะฮะที่ได้เปิดก่อนนะครับตอนนี้หลอดดูดตัวจะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับและเล่นตำแหน่งเดียวกันครับกายเหมือนกันมีเคาะหัวไหล่ซ้ายชน หมุนหนึ่งทีแล้ว2คะแนนลงไหม เอาดิ จะไปได้ไหมจะไปได้ไหมจะไปได้ไหมสายสเต็ปมายิง มาแล้วครับแต้มแรกของคู่นี้ครับขอมาขวาหมุนมาหมุนมาซ้ายแล้วเฟดยิงลูกนี้ ลงเหมือนกันครับเอาครับทั้งคู่หลอดดูดเริ่มเอาจริงครับมีการกางแขนกางขาเอาครับเคาะโชว์สเต็ปเอาลุยหลุดมือแล้วโดน steal เลยครับ ได้อยู่อ้าวนี่หลุดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกมันไม่ออกเคาะขึ้นมาได้เคาะขึ้นมาได้ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส มาโอ้โหอาศัยกระชนแต่ว่าลูกนี้ยังได้อยู่ครับไม่ฟาวนะแต่ว่าลงครับโอ้โห ข้ามมาซ้ายแล้วลูกนี้แห่สิไม่ลงครับรอดูครับ play นี้สำคัญครับเหนียวขึ้นให้อุ้ยลอง3คะแนนลงด้วยครับโอ้โหเอาครับ 4-1แล้วตอนนี้ครับมาเคาะต้องยิง
พอกูไม่ถ่ายมึงยิงลงเลย
ไม่ได้ครับจะเป็น play สุดท้ายของคู่นี้หรือเปล่าดูครับ เอา3คะแนนเลยไหม3คะแนน เรียบร้อยครับกลายเป็นหลอดดูดครับที่ขึ้นไปรอในสายบนครับไปรอชิงแชมป์เลย ยืนรอเลยครับต่อไปครับเป็นน้องแจ็คครับ เป็นยังไงครับจากการดูฟอร์มของทั้งคู่มาเมื่อกี้
ผมไม่รู้จะสู้ยังไง
เอาเฮ้ยมั่นใจหน่อยดิใครชนะจะได้เข้าไปชิงแชมป์ส่วนผู้แพ้จะตกรอบไป เอาครับ
กูอีกแล้วอ่ะ
ก่อน ความ ทำไมปล่อยยุบแพ้ตลอดเลย
ผมอยู่แพ้ทั้ง4 เกมเลย
ข้ามไปแล้วครับขวาอาศัยความเร็วได้พักเยอะกว่าไปแล้วครับแต้มแรกได้หรือเปล่าอุ้ยมาครับหลอกยิงแล้วขึ้นลูกนี้มาแล้วครับตีเสมอได้เป็น1-1ครับเอาครับ แล้วลูกนี้3คะแนนด้วย ลงด้วยครับโอ้โหเอาครับเอาครับตอนนี้ครับ3-1ครับ แจ็คครับยังเป็นฝ่ายนำอยู่นะฮะ ได้หรือเปล่าครับข้ามมาขวารู้สึกแจ็คจะข้ามขวาอย่างเดียวครับ แคนครับต้องบุกให้ได้ครับ play นี้สำคัญ ไม่ลงครับและ play นี้ครับเป็น match point ครับจะได้อีกหรือเปล่า เอาครับหลอดดูดมีการส่งกำลังใจแล้วลูกนี้ไม่ลงครับและแคนครับ มาซ้ายแล้วตัดสินใจหยุดถูดื้อๆเอาครับ4-2ครับตามมาแล้วครับแจ็คมาขวาแล้วครับบอกแล้วครับมาขวาอย่างเดียวแล้วลูกนี้ไม่ลงครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับถ้าลูกนี้แคนยิงลงโมเมนตัมของเกมเปลี่ยนครับบอลอยู่มือของแคนเคาะมาซ้ายอุ้ยหลอกสวยครับแล้วโอ้โห ลงไปครับแจ็คครับ จะปิดเกมเลยหรือเปล่าอุตส่าห์นำมาตั้งแต่4-1อุตส่าห์นำมาตั้งแต่4-1ครับ หมุนไปโอ้โหหลอกข้ามหายแล้วก็เรียบร้อยครับผมกลายเป็นน้องแจ็คครับที่สามารถเอาชนะไปได้ครับครับมาสู่คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างหลอดดูดกับน้องแจ็คครับไปยิงโฉบไปยิงโฉบ โอเคครับมาครับ สำหรับผู้ชนะคู่นี้ครับจะได้เงินเพิ่มอีก100 บาทและจะได้ถุงเท้า hooplife ไปด้วยนะครับแจ็คจะได้เปิดก่อนครับข้ามมาครับ มาที่ตอนนี้ครับ ขอข้ามมา ไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้ครับนะครับสำหรับแจ็ค ข้ามขวาครับ โดนดักเอาไว้มาซ้ายหลุดมือเล็กน้อยยังได้อยู่ พยายามข้ามไปอีกแล้วหมุนขึ้นลงด้วยครับโอ้โหขวาผ่านตลอดครับ หลอกไหม ข้ามมาขึ้นลูกนี้เอา2คะแนนครับมาครับ มาครับข้ามได้ไหมหมุนมาครับแจ็คพยายามจะไปขวาแล้วเปลี่ยนมาซ้ายลงไปเรียบร้อยครับ มาครับตามมาได้หรือเปล่า 2-1 ไหม ไปครับลูกนี้เพื่อตีเสมอลูกนี้เพื่อตีเสมอแล้วได้ด้วยครับ2-2ครับนะตอนนี้ บอลในมือของแจ็คครับ จะพยายาม steal แล้วหลุดเลยหรือเปล่า ได้อยู่ยังตามทันอยู่แล้วป้องกันได้แต่ว่าแม่ มือไปถึงบอลแล้วครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะบล็อกได้ครับ3-2ครับตอนนี้ หลอกจามแล้วเอา2คะแนนง่ายๆครับเอาครับมาที่แจ็ค ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ครับถึงแม้จะว่ารอดพี่กวางไปหนึ่งครั้ง อ๋อซ้าย หลอกมาสวยครับแล้วข้ามจังหวะนี้ ได้ด้วยครับโอ้โห เอาครับ ดูสิ ตอนนี้แจ็คครับป้องกันด้วยความขี้เกียจครับยกมือธรรมดา หาช่องครับไปได้หรือเปล่า ไปต้องดูจังหวะดีๆครับเพราะว่าแต่ละเพตอนนี้สำคัญครับเอาจะชนะเลยไหมชนะเลยครับโอ้โห โอ้โหพลิกกลับมาชนะเฉยครับนี่เดี๋ยวเมื่อกี้แจ็คน้องบอกว่าเกม7ใช่ไหมเกม 7
อ๋อเกม 5เกม5สวยแจ็คสวย
โอ้โหสวยงามครับกลายเป็นหลอดดูดครับที่ได้แชมป์ไปในวันนี้ฮะตอนนี้คือได้แล้ว300 บาทแล้วได้ถุงเท้า hooplife ด้วยกี่คู่
38 คู่
เอาดีๆจะได้ถุงเท้า hooplife ด้วย3คู่ นี่ เดี๋ยวดูก่อนโชว์ก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง
หมดนี่เหรอพี่
แล้วพี่ไปแจกเงินจ่ายเงินได้ยัง
เอาเลขบัญชีมา
นี่ เรากำลังจะมีโปรเจกต์ว่าเราจะให้คนมาแข่งบาส1-1กัน คนที่ชนะจะได้เงินรางวัลไปเลยเดี๋ยวพี่กวางไปถอนเงินมา สนับสนุนโดย hooplife นี่ห่วงทองเสร็จปุ๊บคนที่ชนะใช่ไหมสมมติคนที่ชนะรอบหนึ่งได้100แล้วเป็นแชมป์อีกเป็นแชมป์ก็ได้ไป200เป็นแชมป์อีกได้300มึงมา แต่ทีนี้คนอื่นที่มาโค่นแชมป์ได้ก็จะนับที่100ใหม่อ๋อโอเคแบบนี้สนใจไหมสนใจไหมเป็นไงรอ footage อีก10 ปีมาเจอกันสวัสดีกำพลในอีก10 ปีข้างหน้า